สุขสันต์ส่งทุกวันเมื่อตะวันส่องฟ้า ยาคู ยาคู สร้างพลานามัยให้สมบูรณ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสาวยาคู
ฉันชอบอืม
วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องเล่าประวัติเรื่องราวของยาคูให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันว่าเออยาคูที่เรารู้จักกันดีเนี่ย
ของยาคู มีความเป็นมายังไงโอเคเริ่มจากที่ประวัติก่อนเลยไหมคะ
รู้จักอ่าใช่ มาเริ่มกันเลยเนาะ โอเคได้
เราต้องรู้ประวัติก่อน
ยาคูเริ่มมาจากดรมิโนรุชิโรตะเขาเป็นเขาเป็นใครเขาเป็นนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยเกียวโต
อืม โต
เขาเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ เขาก็เลยศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วเขามีความมุ่งหวังที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง
ค่ะ อืม
จากพื้นฐานของทฤษฎีที่มีการอายุที่มีอายุยืนของดรเอไลแมชนิคอฟ
ของด็อกเตอร์ ค่ะจุลินทรีย์ตัวเนี้ยเขาให้ชื่อว่า
อือฮึ
Lactobacillus casei สายพันธุ์ชิโรต้า
ปังมาก
ชื่อหรือยศ
อืม
โอเคทำให้กำเนิดเกิดเป็นยาคูขึ้นมา ในแนวคิดที่ว่าเคล็ดลับการมีอายุยืนยาวของคนเรา อยู่ที่การมีสุขภาพลำไส้ที่ดี
แล้วยาคูเข้ามาในประเทศไทยได้ยังไง เพราะในเมื่อเกิดที่ญี่ปุ่นถูกไหม
อืม
เข้ามาในที่ประเทศไทยได้เพราะว่านายประพันธ์เหตระกูลนะคะ เขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทยาคูแห่งประเทศไทย
ใช
เขาได้ไป่ ศึกษาในประเทศญี่ปุ่น เป็นนักเรียนทุนไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น
อืมในประมาณปีสองสี่เก้าหกเนาะ
ใช่สองสี่เก้าหกได้ไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่
ก็เป็นต่างชาติคนแรกของมหาวิทยาลัยโกเบเลย ในระหว่างที่ศึกษาเนี่ยเขาเกิดอาการท้องเสีย
อุ้ย
แล้วก็เลยไปหาหาหาอะไรดีอะไรดีอ่ะยาคูลองกินดู เอ้าหายลองด้วยตัวเองหายเฉย
โอ้ย
เขาก็เลยนำยาคูกลับมาที่ประเทศไทยให้พวกเราได้กินกัน
อื ม เราลองย้อนไทม์ไลน์ยาคูอีกสักหน่อยดีไหมว่า คือเขาเนี่ยกำเนิดจากด็อกเตอร์มิโนรุ
ใช่
แล้วทำยังไงถึงมาเป็นแบบยาคูอย่างยืนยาวนี้อยากรู้ไทม์ไลน์กันหรือเปล่า
อืมได้ <laughs> ก็ในปี สองสี่เจ็ดแปด นะคะ ยาคูได้เริ่มจำหน่ายครั้งแรกที่เมืองฟูคุโอกะ
อืม ใช
ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
่
ในยุคนั้นเนี่ยยาคูถูกจำหน่ายเป็นขวดแก้ว
อืม
แล้วก็ใช้เออฝา
ปากก๊อก
ฝากก๊อกปิด ซึ่งจะมีหลายไซส์เลยนะ
อ๋อ อืม
ใช่
อ่ะ ในส่วนของปี สองสี่เก้าแปด ซึ่งให้หลังมา ยี่สิบ ปีเนี่ย
อือหือ
ยาคูเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่จ้า เป็นขวดแก้ว แต่ไม่มีฝาก๊อกแล้วนะ มาในปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง ยาคูได้เปลี่ยนพลิกโฉมผลิตภัณฑ์ไปเลย โดยการเปลี่ยนมาใช้เป็นขวดพลาสติกเออ
อืม รูปแบบที่เราคุ้นชินกันในทุกวันนี้ใช่ไหมอือหือ
ใช่ ว่า
detail เล็กๆของเขา
อืม
ขวดของเขาสังเกตไหมว่ามันจะเป็นรูปนาฬิกาทราย เป็นเพราะว่า
อ่า ไม่ รู้
เวลากระดกซดอะจะได้ไม่สำลัก
อ๋อเหรอ นี่ปกติกัดตูดตลอดเลย
<laughs> โอ้โห
เอากัดตูดอร่อยมาก โอเค แล้วเราจะมาในส่วนของปี สองห้าหนึ่งสี่ อย่างที่บอกกันไปว่ายาคูเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปีนั้น
อ่ะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานสาวยาคูจ้า
โอ้ยแก มาจากสองห้าหนึ่งสี่แล้วมาเป็นสองห้าหกหนึ่งเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะ
ยี่สิบปีถัดไป เขาได้เพิ่มลายผลิตคือยาคูไลท์
โอ
สูตร้น้ำตาลน้อย
อร่อยมากสูตรนี้ต้องไปลองหาเอากินดูนะจ๊ะในปัจจุบันนะคะยาคูเนี่ยมีวางจำหน่ายกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกไปแล้ว ปังไหม
ปังมาก
ปัง ในส่วนของจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ เราจะช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพ ปัง
และไม่ได้ช่วยแค่ในลำไส้ เขาช่วยในกระเพาะอาหารด้วย
อืม
เพราะว่าจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสเนี่ยมีเฉพาะในยาคูสามารถทนต่อน้ำย่อยเขามีฤทธิ์เป็นกรดจากกระเพาะอาหาร
อ้อ อืม
และยังทนต่อตับอ่อนที่มีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ
อืม โอ้โห ในส่วนของลำไส้เล็กเนี่ยที่เรารู้กันแล้วว่าทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมเนี่ยอืม
ใช่
จุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้
อือหือ ถูก
อ่า ช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตและการสร้างของสารพิษ
ใช่
ในแบคทีเรียอะไรประมาณนี้
อ่ะฮะ อือหือ
อืม
การวิเคราะห์ช่องทางการตลาดของเขาล่ะเป็นยังไง
อืม ยาคูเนี่ยจัดจำหน่ายเป็นแบบ direct sale อืม
ใช่
direct sale คืออะไร direct sale คือการขายแบบตรงถึงผู้บริโภคเลยจ้า ซึ่งจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้ากับแบรนด์ได้อย่างแบบเลิศ
เหตุนี้นะคะก็เลยเป็นจุดแข็งของยาคูนั่นคือการมีลูกค้าเป็นแบรนด์
อืม
loyalty แบรนด์ love
Loyalty and Love อ่า ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคดิจิตอลเนาะที่เขารู้
ใช่ มันก็ต้องปรับตัวกันนะเนาะอือหือ
ใช่จากที่เขาเนี่ยให้สาวยาคูไปก๊อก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 หน้าบ้านคุณ
อืม
ไม่เขามีช่องทางออนไลน์แล้วจ้า
ใช่ เออเขาก็ทำเป็นให้ระบบเป็นเป็นระบบอีคอมเมิร์ซใช่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว
เว็บไซต์อืม
ยาคูแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้
อืม ก็ก็ปรับเป็นเว็บไซ
อือหือ
ต์อ่า แล้วก็คือสั่งได้สั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ แล้วก็เพจ Facebook ของเขานะคะใน
อืม
TikTok ไม่มีเนาะยังไม่ต้องกดตะกร้านะจ๊ะอย่าเพิ่งยังไม่มีสาวยาคูมานั่งไลฟ์สดเนาะ
ไม่มีนะ กดตะกร้าไม่เจอเนาะอืม
โอเค อ่ะ
ยังไม่ได้อ่ะ ต่อมาเราก็จะมาวิเคราะห์สมาชิกช่องทางการตลาดกันนะ
สมาชิก อืม อ่า มีอะไรกันบ้างนะคะ
เริ่มจากหนึ่งเลยผู้ผลิต
ผู้ผลิต อ่า ผู้ผลิตก็คือแบรนด์ยาคูนั่นแหละ ยาคูเนี่ยเขามีความ อ่าวาง
เขาวางแผนดีทุกขั้นตอนเลย
อืม เอ่อในการตั้งแต่เรื่องการผลิตไปจนถึงการขยายส่งตัวไปถึงผู้บริโภคโดยใช้อ่าแลคโต
อือหือ ใช่ เชื้อแลคโตบาซิลลัส
ซิลัสคาซิอินะจ๊ะ
อ่ะ ต่อมาคือสมาชิกคนกลางทางการตลาด
อืม
สมาชิกคนกลางการตลาด การตลาดนั้นคือใคร ก็คือสาวยาคูนั่นเอง
ยาค
โดยูยาคูนะคะ เขาใช้กลยุทธ์การขายแบบ door to door หรือว่า direct sale ผ่านสาวยาคูซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เขาเลย
อืมเด็กเซล ใช่ ซึ่งแก้ปัญหาในการความเข้าใจผิดในสินค้าเนี่ยของผู้บริโภคได้ ซึ่งคัดเลือกสาวๆที่เป็นกลุ่มแม่บ้าน
ใช่
มาจากแนวคิดที่ว่าแม่บ้านเขาจะคัดสิ่งดีๆเพื่อคนในครอบครัว
อืม ถูกต้องเลย
อื ม ให้สาวยาคูเนี่ยไปบอกกับคนนู้นคนนี้คนนี้ว่า
ดีนะดูนี่ดีนะ
อ่าดีนะสิ่งนี้ดีนะอะไรอย่างนี้เริ่มมาจากอย่างนี้เลย
อ่าฮะ
อืม อ่ะในส่วนที่สามคือผู้ใช้คนสุดท้ายก็คือพวกเราที่เป็นผู้บริโภ
ก็คือผู้ใช้สุดท้ายก็คือเราก็คือผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของยาคูนั่นเอง
คจ้ะ ใช่
งั้นเรามาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของช่องทางการตลาดกันต่อ
สภาพแวดล้อมช่องทางการตลาดด้วยอืม สื่อด้านการเมืองอืมในด้านการเมืองคือบริษัทยาคูไทยแลนด์
ด้านการเมือง
บริษัทยาคูแห่งประเทศไทยนะจ๊ะได้สนับสนุนส่งเสริมในการทำ ซี เอส อาร์
อื ม
คือโดยเขาเนี่ยจะไปแบบร่วมกิจกรรมในการแบบแจกยาคูให้กับเด็กๆตามโรงเรียนหรือว่าทำกิจกรรมแบบส่งเสริมความรู้อืม
ใช่ ใช่ ใช่เขาก็จะปลูกฝังเด็ก
อ่าว่า
ว่าเออยาคูเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะมีจุลินทรีย์ช่วยในเรื่องลำไส้อะไรยังไงเขาก็จะ
อืม ใช่
เริ่มปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เลยคุ้นชินกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม ใช่จ้า
ในด้านถัดไปคือในด้านของเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจเออ
ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอย่างหนักยาคูเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
อืม ใช่ อืมจากที่ให้เป็นอ่าสายยาคูไปก๊อกๆหน้าบ้านคุณก็เปลี่ยนและทีนี้เริ่มจะเป็นเขาจะส่งยาคูเนี่ยไปขายตามร้านซูเปอร์มาร์เก
อือหือ สาวยาคู ใช็
ต่เออ
นั่นเป็นการส่งสินค้าแบบ direct sale
ใช่
ก็ไปตามร้านค้าปลีกต่างๆ เช่นอ่ะฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ต
อืมฟู้ดแลนด์
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
อืม อื ม
ยู เอฟ เอ็ม Fuji Super หรือว่าดอนดอนดองกี
เอ่อดอนดอนดงกีอืม ก็ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ที่โควิด สิบเก้า ได้ทุเลาลงแล้วเนี่ย บริษัทก็ยังรักษามาตรการเดิมนะ
อืม ใช
แต่ก็ยังเน้นย้ำถึงการมีความสุข
่
แล้วก็มีอนามัยที่ดีของสาวยาคู
ใช่เขาก็ยังขาย
เพื่อส่งต่อให้ผู้บริโภคอย่างปลอดภัย
ใช่นะจ๊ะ
แล้วในด้านถัดไปคือด้านของเทคโนโลยีบริษัทยาคูเนี่ย
อืม
มีการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่สม่ำเสมอนะ
มีการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ใช
เขาก็ไม่ได้แบบเงียบหายไปไหน
่ ใช่เลย โอเคในด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะหลายๆคนก็รู้กันว่าอ่าเรื่องรักโลกเอ่อเราจะ
อืม ใช
ลดการใช้พลาสติกลงหลายๆแบรนด์ก็จะมีการลดการให้หลอดนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไป
่ ใช่ อืม
ยาคูก็เป็นยาคูก็ทำเหมือนกันก็คือ
ใช่ ใช่ก็ประเทศสิงคโปร์เนาะเขาก็ไม่แจกหลอดแล้วคือปกติยาคูลหนึ่งแพ็คเนี่ยเขาก็จะมีหลอดให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าสิงคโปร์เขาก็ให้เปิดฝาเปิดฟอยล์ออกแล้วก็ยกดื
อืม อืม ใช่ อื่
ม
มฉันก็เลยตกใจไงว่าปกติเขายกเปิดปล่อยกันด้วยเหรอฉันกัดตูดตลอด
<laughs>
<laughs> คือไม่รู้โอเค
เถื่อนมาก
<laughs> อ่ะในด้านของ
ในด้านของกฎหมายบริษัทยาคูลแห่งประเทศไทยนะ
อืม
กลุ่มบริษัทในเครือก็ด้วยก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิทธิ privacy ของพนักงานของเขาของสาวๆยาคู
อืม privacy อืม ใช่ก็ ใช่ค่ะ
เขาก็จะไม่แบบ ละเมิดสิทธิแล้วก็ไม่แบบเปิดเผยข้อมูล่ส่วนตัวใดๆ
อืม ใช อืม
อ่ะ ในส่วนของด้านสังคมอะไรยังไง
อืมคือคุณกนกพันธ์เหรัตกูลเนี่ยนะคะเขาเป็นรุ่นลูกของคุณประพันธ์เหรัตกูลซึ่งในแบรนด์ของยาคูเนี่ยใครคนก็คงจะรู้แล้วว่าเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งในเรื่องของนมเปรี้ยวแลคโตบาซิลัสเออซึ่งทำให้แบรนด์เนี่ยมีความผูกพันกับลูกค้าคุ้นเคยกับรสชาติทำให้เราเนี่ย
ค่ะ อือหือ
เข้าใจว่าอุ๊ยเราผูกพันกับสิ่งสิ่งนี้มาเนิ่นนานอะไรประมาณนี้อ่า
อืม เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมเนาะเข้าไปยังโรงเรียนต่างๆเพื่อสร้างความรู่้อะไรความรู้เกี่ยวกับจุลินทรีย์อะไรอย่างนี้ให้กับเด็กถือว่าเป็นการเป็นการสร้าง engagement ใช่ถือว่าเป็นการสร้าง
อืม ใช อืม ใช่ก็คือ ปลูกฝังเลยใช่
engagement
อืม
ให้กลุ่มผู้บริโภคที่เป็นเด็ก
ใช่ก็เลยผูกพันแบบปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กตะอ้อนตะออใช่อะในส่วนของโมเดลสาวยาคูเนี่ยคือเขารับเอามาจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะทีเนี้ยพอมาในประเทศไทยเนี่ยเขาก็กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆในตัวจังหวัดเอยอะไรเงี้ยให้ครอบคลุมให้แบบว่าสาวยาคูเนี่ยสามารถไปก๊อกก๊อกก๊อกหน้าบ้านคุณได้ไงล่ะ
ใช่ ตั้งแต่เด็กใช่ อืม อือหือ อือหือ อืม และปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อนมเปรี้ยวคืออะไรบ้าง
อืมเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่านี่เขามีการสำรวจมาจริงจังเลยว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะที่เลือกซื้อนมเปรี้ยวยาคูเนี่ยมาจาก
อือหือ รสนิยมส่วนตัวถึง
รสนิยมเออ
แปดสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณมากใช่
ใช่ เขาชอบในเรื่องของรสชาติบรรจุภัณฑ์หรืออะไรต่างๆ
รสชาติ อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มาจากในเรื่องของเพื่อนแนะนำและห้าเปอร์เซ็นต์มาจาก
เพื่อนแนะนำอืม เห็นคนรอบข้าง
ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมนี่เป็นการปลูกฝังใช
ใช่แบบดื่ม่กันมาแบบทอดรุ่นสู่รุ่น
อืมใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายาคูเราเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมาก
ยาวนานมา กและการส่งเสริมการตลาดผ่านช่องทางการตลาดคืออะไร
อือหือคือผลิตภัณฑ์ที่ขายตัวเองได้
อืม
มันคืออะไรด้วยยาคูเนี่ยมีประโยชน์ในตัวของเขาเองอยู่แล้วหนึ่ง
ใช่ราคาไม่แพ
ราคาไม่แพงด้วยเลยทำให้เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคอืมก็คือขายตัวเองไปเลยอะไรอย่างนี้
ง เป็นสินค้าที่ต้องการของผู้บริโภคมาตลอดอือหือ จะผ่านกี่ยุคกี่สมัยก็ต้องการตลอด
ใช่อืมยาคูเลดี้ก็คืออะไร
สาวยาคู
อืมถาวยาคูก็คือเหมือนที่เรารู้กันคือว่า door to door หรือว่า direct sale นั่นเองนะจ๊ะก็ที่เราคุณ
เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่เราเกริ่นนำไปแล้
อืมเป็นเอกลักษณ์ของเขาอืม
ว การขยาย product line ของเขาล่ะคะ
อืมคือในปี สองห้าสองห้า นะคะหลังจากที่ดรมิโนรุชิโรตะเนี่ยได้เสียชีวิตไปทางบริษัทเนี่ยเขาได้มีการเพิ่ม
อือหือ
product line ผลิตใหม่คือหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าคือเขาก็จะมีการเพิ่มเป็นแบบว่าโยเกิร์ตนมโยเกิร์ตจากนมถั่วเหลือง
อือหือ
ใส่โสมเข้าไปเพิ่มพลังอะไรประมาณนี้
อืมจนถึง
ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือมีสกินแคร์ด้วยนะจ๊ะบำรุงผิวคือ
ว้า ยประทินผิวเนอะ
ใช่ประมาณนี้คือจากนมจากถั่วเหลืองนี่แหละอืมซึ่งก็ในพอมาในปี
นมถั่วเหลือง
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยก็เพิ่มเป็นยาคูไลท์มา
หกสิบเอ็ด อืม แล้วยาคูปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับยุคดิจิทัลยังไง
อืมคือยาคูเนี่ยนะคะคือเขาก็พยายามปรับให้เข้าตามยุคตามสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้แบรนด์เนี่ยยังคงดำเนินกิจการต่อไปได้ในทุกยุคทุกสมัย
อือหือ อ่าแล้วข้อดีของการที่ยาคูได้เพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์
อืม อืม
มีอะไรบ้าง
ก็คือช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายของมนุษย์ยุคใหม่อย่างเราๆกันมากขึ้นนะคะช่วยเพิ่มโอกาสให้แบรนด์เนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันอืมและก็เป็นการรักษา
อือหือ อืม
loyalty customer
อืมก็คือลูกค้าเก่าๆรักษาหาลูกค้าอะไรอย่างนี้ไว้
ใช่ ใช่แล้ว
การจัดช่องทางการตลาดสมัยใหม่นะคะ ยาคูลท์ประเทศไทยได้ปรับกลยุทธ์การขายด้วยการเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์และทางเว็บไซต์หน้าเพจ Facebook ค่ะ ส่วนการนำเสนอกลยุทธ์ทางการจัดการช่องทางการตลาดที่เหมาะสม ยาคูลท์เนี่ยได้ขายผ่านทางหน้าเว็บไซต์ และทางแอปพลิเคชันยาคูลท์ไทยแลนด์เพิ่มอีกช่องทางค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการจัดส่งสินค้าภายในพื้นที่ให้บริการนั้นๆ โดยเมื่อลูกค้าได้ทำการออเดอร์สินค้าเข้ามาแล้วเนี่ย จะมีสาวยาคูลท์ที่อยู่ในพื้นที่คอยกดรับออเดอร์สินค้าเพื่อเตรียมจัดส่งก๊อกๆให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ